อ้าวยัง
โอ้หอม
กินเสร็จแล้วเหรอ กินเสร็จแล้วเหรอ
มันเร็ว 370ครับ
สวัสดีครับผมนัท KiNG Street Food นะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจันนะครับ ที่จังหวัดแพร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าร้านมีทีเด็ดอะไรนะครับ ก็ต้องบอกกันเลยว่าร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับมีน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูน้ำซอสตัวนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปคุยกับป้าจันสักนิดนึงว่าเปิดปิดร้านกี่โมงนะครับสวัสดีครับ ร้านนี้อยู่ตรงไหนของจังหวัดแพร่ครับ
อยู่สุเม่น
อะไรนะฮะ
สุเม่น
สุเม่น
บ้านล่องกาด
บ้านล่องกลางสุเม่น
ล่องกาด
ล่องกาดอ๋อโอเค
อยู่ตรงข้ามกับวัดล่องกาด
อ๋ออยู่ตรงข้ามวัดล่องกาดเลยครับสังเกตง่ายมากเลยก็ เปิดทุกวันหรือเปล่าครับ
เปิดทุกวัน
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด8 โมงพี่
เปิด8 โมง
8 โมงปิดให้3 โมง
อ๋อปิด3 โมง วันนี้ก็ใกล้ปิดแล้วดิพี่เรามา
แต่ถ้ามีคนมาทานต่อก็เลทไม่ได้
อ๋อเลทได้แล้วครับโอ้แต่บอกเลยว่าทำตลอดเลยทำไม่มีหยุดเลยนะ ทำตลอดเวลาเลยตั้งแต่ผมมาเนี่ย อันนี้ผมได้กินแล้วนะอร่อยมากครับแล้วก็มีผมกินต้มยำนะครับมันจะมีน้ำซอสตัวหนึ่งนะครับสีแดง น่าจะเป็นซอสสูตรพิเศษทางร้านใช่ไหมพี่
ใช่
ทำเอง
ทำเองใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนี่ครับนี่เป็นตัวซอสแดงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีวางอยู่ทุกโต๊ะเลย รสชาติก็ออก เปรี้ยวๆหวานๆนะครับเป็นน้ำซอสสูตรของทางร้าน ไอ้น้ำซอสตัวสีแดงนี่ใส่แล้วนัวมากเลยนะครับ
ทำเองอ่ะ
อ๋อ ไอ้น้ำซอสนี้ทำมานานยังครับน้ำซอส ตั้งแต่เปิดเลยครับโอ้ ก็คือจะมีวางให้ลูกค้าเนี่ย ตักทานเองได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ ใส่เองร้านใส่ให้ไม่พอนะครับก็สามารถใส่เพิ่มเองได้เลยนะครับ ทางร้านก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู มีธรรมดาจะมีอะไรบ้างครับ มีเครื่องในอะไรบ้างฮะ
มีเครื่องในทุกอย่าง
มีกระเพาะอะไรมี
อ๋อมีหมดเลยฮะอ๋อวันนี้ผมมาเจอ
แต่
นี่มันหมดแล้ว
แค่ตับอย่างเดียวเนาะ
ตับเข้ามาหมดมีหัวใจมีเส้นจื้อ
ตอนนี้ก็จะมีหมูที่เหลืออยู่ก็จะมีหมูตุ๋นแล้วก็ตับนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นเนาะ ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งคือกากหมูเลย ชิ้นใหญ่ๆเลยครับกากหมูเจียว โอเคครับทุกคนถ้าใครนะครับ ผ่านมาแพร่หรืออะไร แวะทานได้นะครับ บอกวันเวลาไปแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็แวะลองมาทานกันดูนะครับ
ไอ้น่ะบางเรียนมันเสียเบ้าแดงนักเรียนอยู่ ฮะ เรียนโจ๊กก็บออยู่ว่าเนาะ โรงเรียนนักเรียนนะแต่งตัวนักเรียนนะ ลงไอ้แม่นะ แต่ว่ามันก็ต้องเรียน ข้างในก็เหลือแต่ตับ
เอาเงี้ย
เยอะแยะ อันนี้เป็นช่องอะไรเนี่ย
King Street Food ครับ
ฮะ
King Street Food ครับ
คิงสตรีท
คิง streetfood
กรุงเทพครับ
กรุงเทพ
โทรทัศน์ก็ลงเราไม่ได้ดู
กิน
เออ แต่งตัวนักเรียนหรอกรถมันมาเข้าไม่เท่เหมือนกัน
ผมแต่งใส่ชุดหนังหนักบอกเนี่ย
ใช่แต่งชุดนักเรียน
ไปเฮียนแมคโดโดละกว่า เฮียนเจียงใหม่มาแล้วอ่ะ
งั้นต้องสั่งหมูเนี่ย
มาม่าเป็นพิเศษด้วยลูก มาม่าเป็นพิเศษ
กินกันได้ด้วยนะครับ
มา ของผักสด แล้วก็ลูกแม่เอานี่ลงก่อนเดี๋ยวจะกระเด็นนะ
สองถุงต้มยำนะ
จะมาอู้อย่าง
อย่าละมั่งบอกแล้วล่ะ